ออกบ้านบ่าย 2 22 นาทีนะครับ อ่ะ วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 ตอนนี้มือถือบ่าย 2 23 ละ แล้วก็นี่ก็กำลัง 23 นะครับ ถ้าสมมุติว่าบ้านเราสะสมอุกกาบาตนะครับ ทุกอย่างที่เราทำนะครับ เวลามันจะลงตัวแบบนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับ เปิดมือถือหรืออะไรไปรับเพื่อน ก็จะเป็นเลข เช่น เลขกลับนะครับ เช่น 15.51 อย่างนี้ หรือจะเป็น 12.12 นะครับ คือเป็นเลขเบิ้ล แล้วก็เป็นเลขเดียวกันหมด ก็อย่างเมื่อกี้ครับ 2.22 มันจะเป็นเลขสวยหมดเลยนะครับ ชีวิตจะดำเนินราบเรียบนะครับ นี่คือรูปแบบของการซื้อหินอุกกาบาตไว้ในบ้านนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ